ว่างๆก็มากินทุเรียนเขาแล้วก็ พอโตแล้วตกลูกละเท่าไหร่นะ
อ่าถ้า แต่มันก็
ภาพตัวประกอบเฉย
ภาพ
ถึงทำทุเรียนไร้หนามออกมา ผลผลิตได้มากน้อยเพียงใด
แต่ถามจริงอะ
ถามจริง
ถ้าถามจริงคือผมว่า มัน ขึ้นไปนี่ก็ได้น้ำตกแม่พูนนะพี่ครับนั่นแหละน้ำตกแม่พูนครับ
อร่อยนี่อันนี้อร่อยแน่เลยใช่ไหมพี่ รับประกันเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องเลยเพราะว่าที่ทุเรียนที่นี่มันโอเคอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่พร้อมกัน สังเกตดูทำไม แก่นะแต่แก่ปุ๊บเนี่ยคือ
แต่ทีนี้มันก็ใกล้ปุ๋ยเริ่มหนึ่งนะตรงร่องใช่ไหม
แต่ว่ามัน
เห็นไหม
อ๋อแล้วกดปิดอ่ะ คิดยังไงคะถึงมาทำทุเรียนไร้หนาม
ก็คืออย่างนี้คือ ทุเรียนของที่เนี่ยมันมี แต่อย่างนี้ก็แพงนะถือว่าแพงนะโลละ60-70 บาทก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะ เขาตัดตัดใช่ไหม
ว่างๆก็มากินทุเรียนเขาแล้วก็ พอโตแล้วตกลูกละเท่าไหร่นะ
อ่าถ้า แต่มันก็
ภาพตัวประกอบเฉย
ภาพ
ถึงทำทุเรียนไร้หนามออกมา ผลผลิตได้มากน้อยเพียงใด
แต่ถามจริงอะ
ถามจริง
ถ้าถามจริงคือผมว่า มัน ขึ้นไปนี่ก็ได้น้ำตกแม่พูนนะพี่ครับนั่นแหละน้ำตกแม่พูนครับ
อร่อยนี่อันนี้อร่อยแน่เลยใช่ไหมพี่ รับประกันเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องเลยเพราะว่าที่ทุเรียนที่นี่มันโอเคอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่พร้อมกัน สังเกตดูทำไม แก่นะแต่แก่ปุ๊บเนี่ยคือ
แต่ทีนี้มันก็ใกล้ปุ๋ยเริ่มหนึ่งนะตรงร่องใช่ไหม
แต่ว่ามัน
เห็นไหม
อ๋อแล้วกดปิดอ่ะ คิดยังไงคะถึงมาทำทุเรียนไร้หนาม
ก็คืออย่างนี้คือ ทุเรียนของที่เนี่ย มันมี โลละ60-70 บาทก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะ เราก็ตัดใช่ไหม
ค่ะนี่ก็เรามาอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนนะคะ จะเห็นบรรยากาศของทุเรียนหลากหลายนะคะ ที่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์ที่เห็นเนี่ยคือทุเรียนพันธุ์หลงนกแลนะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่นำมาจาก หลงลับแลที่อุตรดิตถ์แต่พอมาปลูกที่นี่บริเวณแถบนี้เป็นสายพันธุ์ของน้ำแร่นะคะ ที่นี่จะมีน้ำแร่ค่อนข้างเยอะในเส้นทางของอำเภอพบพระ เราก็เลยมีทุเรียนหลงนกแลนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยนกแลอำเภอพบพระจังหวัดตากกำลังที่จะเริ่มออกผลผลิตให้นักท่องเที่ยวมาชมมาชิม มาหม่ำทุเรียนที่บ้านห้วยนกแลได้นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ก็มาท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตาก เรามีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีน้ำตก มีทุ่งดอกกระเจียวสีส้มจะให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความงดงามค่ะ
แล้วให้ผลผลิตปีที่เท่าไหร่เนี่ย
ปีที่5เริ่มได้ผลผลิตบ้างแต่เนี้ยน้อยครับ
น้อยนะ
ครับ
แล้วก็ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ปีที่แล้วก็ผลผลิตได้ประปรายไม่ถือว่าได้มาก ติด จำนวนไม่มากครับ อย่างนี้ก็อย่างต้นนี้ก็ถือว่าดกพอสมควรแต่ก็
น้ำหนักไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะเขาเป็นลูกเล็ก
ลูกเล็ก
แล้วภูเป็นไงคะผลผลิตข้างในก็ถือว่ารสชาติ
รสชาติดีถ้าไม่เจอฝนหนัก
ค่ะ
ถ้าเจอฝนหนักก็ รสชาติจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะที่นี่ธรรมชาติของฝนที่พบพระนี่จะถึงเวลาตกแล้วตกต่อเนื่อง
ค่ะ ก็ถือ ค่ะสำหรับทุเรียนหลงนกแลที่นี่ที่อำเภอพบพระนะคะ เราเป็นที่ไร่ ลุงวิทูลนี้นะคะลุงไพฑูรย์โทษค่ะ ค่ะสำหรับที่ไร่ไพฑูรย์นะคะ หรือว่าลุงทูลเนี่ยที่มีทุเรียนพันธุ์หลงนกแลนะคะ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์หนึ่งที่มีผลผลิตที่ กำลังออกค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าความเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนหลงนกแลก็คือใต้บริเวณพื้นดินในแถบอำเภอพบพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายน้ำแร่นะคะ เราก็เลยเป็นพันธุ์ทุเรียนหลงนกแลพันธุ์น้ำแร่ ซึ่งบางทีที่เรียกว่าบางอย่างอาจจะมีราคาสูงนิดนึง เนื่องจากว่าต้นหนึ่งจะให้ผลผลิตเรียกว่าก็เห็นเยอะแต่ว่าน้ำหนักเบานะคะ ถ้าเทียบกับหมอนทองแล้วที่น้ำหนักจะสู้หมอนทองไม่ได้ แต่ที่นี่ความเป็นเอกลักษณ์ ความเป็นความอร่อย ความหอมที่นี่ทุเรียนหอมไม่ฉุนนะคะ หอมหวานมันกำลังดีนะคะ เรียกว่าเป็นทุเรียนลูกขนาดเต็มที่ก็ 2 กิโลนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตั้งแต่ ครึ่งกิโล 1 กิโลนะคะ แล้วก็ไม่เกิน 2 กิโล ถือว่าเป็นลูกที่ ทุเรียนที่แกะง่ายนะคะ แล้วก็รับประทาน 1 ลูก 1 ท่านได้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวมาลองชมชิม แล้วก็หม่ำทุเรียนน้ำแร่ทุเรียน นกแลที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ ก่อสร้าง
ไม่ครับนี่ถุงมือผ่าทุเรียนครับ
อ๋อ เขามีขายที่ไหน
ชาไว้ นี่ผมไปสั่งมาถึงที่จันทร์อ่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ลองชิมดูเลยครับ
อืม เดี๋ยว
เนี่ยให้ชิมดูเลยมันเป็นเนื้อไก่ฉีกอ่ะ
ต้องผ่าอ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยคือเนื้อไก่ฉีก
โอเค
อันนี้ให้ผอ.ด้วย
ระวัง อืม โอ้เนื้อไก่ฉีก เนี่ยเนื้อไก่ฉีกนะคะเนี่ย นี่ต้องลองชิมนะคะว่า เนื้อไก่ฉีกจะอร่อยแค่ไหน อืม ไม่หวานจัดเนื้อเนียน อร่อยมากค่ะ
เพราะแต่มันจะเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อันนี้เดี๋ยวต้อง
พอ ใช่
เอาแบบออกให้เห็นว่าอย่างเงี้ย
เนี่ยดูขนาดนี้มันก็ยังติดอย่างนี้เลย
เห็นไหมคะ
เนี่ยพอเป็นเนื้อเนี่ยมันจะติดเปลือก ผมอะ ไม่อยาก
อันนี้ก็คือทุเรียนพันหมอนทองที่บ้านห้วยนกแลนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ใต้น้ำแร่นะคะ ซึ่งดินเป็นน้ำแร่ก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่สีไม่เข้มแต่เนื้อรสชาติหวานมันอร่อยเนื่องจากเปอร์เซ็นต์แป้งจะสูงกว่าทุเรียนอื่นๆนะคะ นี่ก็คือเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อไก่ฉีกนะคะ จะได้เห็นว่า เนื้อ อร่อยแค่ไหนต้องมาลองชิมกันนะคะ